สมเด็จพระสันตะปาปาเปโตร ชาวคาทอลิก ซึ่งก็จะถูกเรียกว่านักบุญเปโตร เป็นอัครทูต และเป็นหนึ่งในผู้นำกลุ่มแรกๆ ของศาสนจักรยุคแรก พระศาสนจักรคาทอลิกถือว่าพระสันตะปาปาองค์แรก คือสมเด็จพระสันตะปาปาเปโตร จากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ร่วมสมัย คาดกันว่าตำแหน่งพระสันตะปาปาของพระองค์น่าจะกินเวลา คศสามสิบ ไปจนถึงการสิ้นพระชนม์ ซึ่งจะทำให้พระองค์เป็นพระสันตะปาปาที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุด ตั้งแต่ สามสิบสี่ ถึง สามสิบแปด ปี อย่างไรก็ตามระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งของพระองค์ก็ไม่เคยถูกยอมรับ หรือไม่เคยรับการยืนยัน